สวัสดีครับวันนี้มารีวิวเจ้าตัวไมค์ของ Saramonic SR-XM1 นะครับเป็นไมค์ที่ผมได้มานานแล้วล่ะแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้รีวิวสักทีนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะลองเอามา test เสียงให้ฟังกันเนาะว่าไมค์ตัวเล็กแค่นี้เนี่ยคุณภาพมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลองฟังกันนะครับตอนนี้ผมใช้ไมค์ Boya เป็นตัวไมค์ wireless อยู่นะครับเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนแป๊บนึงตอนนี้ผมไม่ได้ทำการเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวของไมค์ srxm1 แล้วนะครับระยะนี่อยู่ประมาณ1มือนะครับเนี่ย1มือ1เมตรอยู่ประมาณ1เมตรนะครับเสียงที่ได้อัดอยู่ในห้องปิดนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเสียงที่ผมพูดเนี่ยก็คือเสียงการพูดแบบปกติเลยนะครับเป็นไงครับผมฮัลโหล one two test test 1 2 3 1 2 3ครับเดี๋ยวเรามีคลิปที่ไป test ข้างนอกกันครับเดี๋ยวไปดูกัน
พร้อมยังเดี๋ยวกดไป เอากล้องไปเทปครับเดี๋ยวมองกล้องนี้นะครับ 1 2 3
อันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมไปถ่ายมาในงานบรรยากาศต่างๆนะครับถ้าเกิดใครอยากฟังคลิปที่เป็นผมไป vlog อะไรอย่างนี้นะครับผมก็มีคลิปหนึ่งที่เคยทำไว้แล้วครับก็ลองไปดู test ดูได้นะครับลิงก์อยู่มุมบนเลยครับผมก็จะสังเกตได้นะครับว่าไมค์ตัวแค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานในสตูดิโอแล้วนะครับผมทุกๆไมค์นะครับอยู่ที่เราชอบคุณภาพเสียงแค่ไหนมากกว่านะครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับมีช่อง YouTube และช่อง TikTok ครับผมบ๊ายบายครับรีวิว gadget โมเดลนะครับหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์กล้องหรือว่าสินค้าหลายๆอย่างนะครับมีมาให้ชมแน่นอนครับ Drunk Story เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ